เอามาแล้ว เดินมาแล้ว เดิน เดิน ดีใจไหมจะไปเทนแล้วลูกขึ้นมาแล้วมา ขึ้นมาแล้ว
เดินไปเลยล่ะ ไหวไหมอ่ะ
เร็ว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  ไปเร็วเร็ว
อะไร อ่ะเดินไปเร็ว อย่าเบรกนะ พี่กะได้ไปหันไปพี่กะ
อ๋อพี่กันอ่ะ
เสื้อแดงหรือว่า
ลืมของไหม ลินไอลิน ไอลิน ไอลิน วันนี้เรามาเที่ยวที่ประเทศ
ไปเล่น Roblox ดีกว่า
ประเทศอะไร
ไปเล่น Roblox
เล่นเราบอกยังไงอุตส่าห์มาเที่ยวแล้ว นี่นี่มาถ่ายตรงมุมนี้นี่ ขึ้นมาถ่ายตรงนี้มา
ลินไปถ่ายดู
นี่ในประตูนี่จะมาถ่ายอยู่ตรงนี้
เออจะขึ้นไปแล้วกับกัปตัน
เออ ไอรินขึ้นไป
มามากัปตันไอรินไอด้ามา
เออนี่ประตูตรงพระธาตุพอดีนี่
กัปตัน
กัปตันขึ้นไปแล้ว สองคืน
ก็คือวันพรุ่งนี้
เรากลับ
เต้นเดี๋ยวออกไป
ไอ้ด้า
อ่ะอันนี้มาเลยเลยเลยไอ้ด้ามาเลย
เข้ามาเลย โอเค ไป
แล้วนี่ไงนี่มาทางนี้ มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
จังเลย ว้าวสุดยอด ตรงนี้ก็ประมาณประมาณประมาณเหมือนว่าครูเขาก็จะพาเด็กมาไงใช่ไหม
อืม ใช่
อยากให้หนูดูได้ อันนี้เขาเรียกดาวอะไร ที่มีวงแหวนอยู่อยู่บน
ดาวเสาร์
จับได้ไอรินจับได้
น่ะมันมีมันมีที่สแกนอะไรลองดูนะเข้าใจ
อ๋อ ก็คือมันสามารถดูเป็นคลิปได้แต่อะไรได้
สแกนเข้า
อันนี้คือหินใช่ไหม
แร่หายาก
ที่มีมาจากเยลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้มาดูนี่ มันสวยมาก
บ้านนี้นี่นี่
ที่ขอดูอันเนี้ยจะเทพจับมือ
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
สภาวะดังกล่าวได้สิ้นสุดลง
เอ้ย
เมื่อสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วพวกนี้ ซึ่งรู้จักกันในนามไซยาโนแบคทีเรีย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้จริงอ่ะ อันนี้คืออะไร เราอ่ะโอ้เก่งอ่ะฟ้า
หรือสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว
ไอ้นี่
ทำให้เกิดพัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอื่นต่อไป
เหมือนมากไหม ว่า
เหมือนเหมือนถ้าเป็นแบบมันเป็นน้ำจริงๆนี่คือ
ออกซิเจนมากมายในบรรยากาศของโลก
เขาให้เด็กมาเรียนไงปะ
มีที่มาจากบรรดา
อืม
แม่เราของเราเราอย่างเราอย่างนี้
หลีกเลี่ยงท่าของการว่ายน้ำและมีขาแข็งแรง
ได้
ที่ยื่นยาวออกมาด้านหน้า
ลิง
จากเหยื่อเคราะห์ร้าย
ลิงเหรอ
ป้อนเข้าปากรูปวงกลมใต้ศีรษะ ทำให้อโนมาโลคาริส
นั่นน่ะ
เป็นนักล่าที่ปราศจากศัตรู
เบื่อ
สัตว์รูปร่างแปลกประหลาดตัวย่อมอีกชนิดหนึ่งที่แม้จะไม่มีบทบาทโดดเด่นในมหาสมุทรในยุคนี้ แต่อาจเป็นบรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดของสัตว์มีกระดูกสันหลังไดโนเสาร์และสัตว์ชั้นสูงอื่นๆ รวมถึงมนุษย์
มีสวย
เป็นเพียงหนึ่งในสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ที่ปรากฏขึ้นภายหลังการทวีเผ่า
อันนี้แหละของจริงใช่ปะ เดี๋ยวลงไปไหมไอริน
นี่คือของจริงครับ กระดูกไดโนเสาร์ของจริงครับ
ป้าที่อยู่ในนั้นของจริงนั่นน่ะ ปลาอะไร เต่าอะไรโกร โลกา นอโอ โอกาโนเชลออีซอ โอกาโนเซ โอ้เก่งจังไอรินถ่ายรูปตรงนี้หน่อย มันมีอย่างมึงแต่งหาคงมีอย่าง ได้ มาจามือitu. อ๋อโกหกทำไม
ชนิดต่างๆล่า
เห็นไหม
น่าจะคล้ายคลึงกับชนิดป่า
ไหน อืม แล้วมีเขาหาอะไร จะไปจะไป เอาเราตรงนี้แป๊บหนึ่ง ไอโฟนสีส้ม สิบเจ็ด Pro Max ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ
เราซื้อ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
ใช่ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
มาปุ๊บเนี่ย สามแสน มีสองบาท เอ้า ในเจ็ด
อ๋อแต่ส่องกระจกเมื่อกี้ตารู้สึกว่ามันเหลืองน้อยลง
อืมอืม พอมึงไปเฮ็ดอย่างเรียบร้อยแล้วตามันเหลืองน้อยลง
ต้องไปตรวจค่าตับอีกตรวจเลือด
อืม ไปแล้วเล่น เล่น
เนี่ยใช่ นั่งไปก่อน สีแดง จะไปไหน ไปเราไปไหน เตตก
ชลบุรี
เฮ้ย ยังไม่ถึงของเราที่ของเรายังไม่มา เตตก นี่ของเราเรากำลังจะไป ไว้ดีๆ ที่เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวมันตก
เฮ้ยเดี๋ยวมันตก
บ๊ายบาย
ไปก่อน
ไอรินหันหน้ามา
อยู่เกตเจ็ดประตูเจ็ดใช่ไหม ฉันทำนั่นเอง ประตูเจ็ดเลยนะ ราคาเดิม เดี๋ยวบอกว่าให้เดินขึ้นสอง
หืม เดินไปดูเครื่องบินก่อน ไปดูเครื่องบิน
ไปเลยไปเลยไปไหนอยากไปกับป๊าจะได้ตัวเช็คอุบา
ไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล จำเป็นต้องล่าช้าเนื่องจากคอยเครื่องบินขาเข้ากำหนดเวลาออกใหม่เป็น สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอบคุณค่ะ Attention please. Thai Lion Air Flight S L eight one two two.
เดน เดน ไอริน เดน ไอริน
นะสองร้อยเก้าสิบเจ็ดจ้ะ
หืม
อืม
ซ้ายทีขวาที ไอ้ก้ามันก็ไม่ยอม
นั่นนั่นซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาทางนี้
มันไปเอากระดาษทิชชู่ชับแบบนี้แต่ถ้ามันฟิบแบบนี้เหมือนที่มันไม่ทำ
อืม
ให้อย่าทำเองให้อย่าทำเอง
เออทำเองถ้าได้ทำไม่ได้เดี๋ยวมันมีพาไปซ้ายทีขวาทีหลุดเลย นั่นน่ะ
เออนะ
มันออกมาเยอะแล้วนั่นน่ะอ๋อเออ
เออกัดฟันแล้วก็อึดอึดอึด
มามีเขารู้ว่าลินเก่งทำได้
เอาจะออกแล้วจะออกแล้ว
จะออกแล้วจะออกแล้ว
เออ
เออ
ซ้ายทีขวาทีเดี๋ยวตุ๊ดหลุดตรงนี้เลยเฮ้ย
เออเออเอาคืนน้ำลายก่อน
เอากระดาษทิชชู่ทิชชู่
ใกล้แล้วอย่าทำเองอย่าเก่งอย่าเก่งพาซ้ายทีขวาทีดิ
เดี๋ยวมันตุ๊ดเลยดิ
ฮ่าฮ่ามันเริ่มฉีกออกแล้ว
เออซ้ายทีขวาที
เออ
มันออกมาเยอะแล้วฟันนั่นน่ะฟันแท้น่ะ
มันออกมาทั้งเกือบทั้งซี่แล้ว
มันออกอยู่ข้างในเดี๋ยวไม่สวยน่ะ
ให้ยอทำเองเอาซ้ายทีขวาที
ไหวไหม
อะไรเหรอ
ไม่ไหว
ไอ้นี่ดึงออกมาเลย
เออดึงออกมา
ดึงออกมาเลย
ไม่กล้า
นี่ไปทางซ้ายทีขวาที
เต้
เอออยากทำเอง
ซีเท่าไหร่
ปากกนากา
ใครให้ซีสองร้อยใครให้ป้าวาง
ไหนเปิดแผลหน่อยเปิดแผลหน่อย
กัดก้อนกัดก้อน
อ๋อครูบาร้องไห้เมื่อกี้แล้วหลุด
เปิดแผลหน่อยไหนดูหน่อย
มันออกมาเยอะแล้ว
ไหนดูฟันหน่อย
เต็ม
มึงก็ให้ว่าโอ้
มันซ้อนแล้วยังไม่ออกเดียว
ก้อนเนี่ย
ไปไปเอาซีรีส์มาใส่เลย
ไม่หายแล้ว
เอาไปเก็บไว้เราเอาไปเก็บ
แค่ฟันบนก็โยกอยู่นั่น
แต่มันไม่โยกแรง
ให้มาวิฟ้า
เดี๋ยวต่อไปนะ
อืม
อ่ะจิ๊จุอ่ะจิ๊จุเอาเอาเอา
โอ้มันใจ
ไปเอาอันนั้นออก มันสกปรก
เอาอันเดิมออกก่อน
ทิ้ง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 ขยะ
เออเออ
กะเดียวก็ไม่เอาให้น้องนิดนิดเด็ดตัว
เอามามามา
มาให้กะเดียทำใส่มาพอดีรูตรงนั้นพอ
มามามา
ไม่อยากสนใจตอนนี้
มันเลือดออกตั้งแต่ในสนามเลยไงฉันเป็นแซะ